วันนี้พาทุกท่านมาชม All New BMW i4 รถยนต์ไฟฟ้า 100% อีกหนึ่งรุ่นจากค่าย BMW ซึ่งจะทำการเปิดตัวในประเทศไทยภายในเดือนมีนาคม 2022 นี้ รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ BMW i4 เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นที่ 3 ที่มีการเปิดตัวในประเทศไทยของค่าย BMW หลังจากที่มีการเปิดตัว BMW iX รถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมไปก่อนหน้านี้กับตัว iX3 นะครับ สำหรับเวอร์ชั่นไทยนะครับ BMW i4 เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% มี 2 รหัสนะครับ ก็คือตัว i4 eDrive 40 กับตัว i4 M50 นะครับ มิติตัวถังของตัว BMW i4 นะครับ ความยาวอยู่ที่ 4,783 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,852 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,448 มิลลิเมตร และระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,856 มิลลิเมตร โดยในส่วนของรหัสเวอร์ชันแรกนะครับ BMW i4 eDrive 40 เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 340 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร โดยเป็นระบบขับเคลื่อนล้อคู่หลังนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุอยู่ที่ 83.9 กิโลวัตต์ สามารถขับได้เป็นระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ 590 กิโลเมตร ส่วนอัตราเร่งที่โรงงานเคลมนะครับ ความเร็ว0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำได้ภายใน 5.7 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของตัว BMW i4 M50 นะครับ หรือว่าตัวที่มีอัตราเร่งที่แรงกว่านะครับ จะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว มอเตอร์ด้านหน้าให้กำลังอยู่ที่ 258 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดถึง 430 นิวตันเมตร มอเตอร์ด้านหลังอัตราเร่งแรงม้าอยู่ที่ 313 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 365 นิวตันเมตร โดยพละกำลังรวมสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 544 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 795 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อ xDrive นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับมีความจุเท่ากันเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุอยู่ที่ 83.9 กิโลวัตต์ สามารถขับเคลื่อนด้วยระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ 510 กิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่าตัวขับเคลื่อนล้อหลังอยู่ที่ 80 กิโลเมตร ในส่วนของอัตราเร่งที่โรงงานเคลมนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำได้ภายใน 3.9 วินาที ความเร็วสูงสุด top speed อยู่ที่ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของการชาร์จนะครับตัว eDrive 40 กับตัว M50 เหมือนกันนะครับรองรับการชาร์จแบบ AC 11 กิโลวัตต์ใช้เวลา 8.25 ชั่วโมง และก็รองรับการชาร์จแบบไฟฟ้า DC นะครับ 205 กิโลวัตต์ใช้เวลาอยู่ที่ 31 นาที ในส่วนของด้านการดีไซน์นะครับ BMW i4 เป็นทรง Gran Coupe 4 ประตูนะครับ ก็จะเป็นรถเก๋งซีดานที่มีทรงสปอร์ตนะครับ เสา C-pillar ด้านหลังจะมีความลาดเอนนะครับ จะให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ ส่วนดีไซน์ทางด้านหน้านะครับ จะเป็นดีไซน์ที่เป็นกระจังหน้าไตคู่แบบใหญ่นะครับ เหมือนกับตัว M4 นะครับ หรือว่าซีรีส์4เลย จะเป็นกระจังหน้าที่ไม่มีช่องรูระบายอากาศนะครับ ก็จะเป็นทึบเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไป ตัวไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบ laser light นะครับ ดีไซน์ได้โฉบเฉี่ยว ล้ออลลอยด้านข้างนะครับก็เป็นล้ออลลอยแบบ 5 ก้านคู่นะครับสี two-tone ส่วนเส้นสายด้านข้างนะครับเป็นเส้นสายที่มีความมินิมอลมากๆเลยนะครับ เส้นสายยาวตั้งแต่ไฟหน้าจนไปจรดไฟท้าย ส่วนประตูเปิดนะครับเหมือนกับ Porsche Taycan เลยนะครับ จะเรียบไปกับตัวรถนะครับ เพิ่ม Aerodynamic ให้มากยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังตัวรถนะครับ BMW i4 นะครับมาพร้อมกับไฟท้ายเป็น LED นะครับดีไซน์เหมือนกับตัว Series 4 นะครับแล้วก็การดีไซน์ diffuser ด้านล่างนะครับก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างดุนะครับดูสวยลงตัวนะครับ ในส่วนของภายในนะครับเป็นยุคใหม่ของ BMW แล้วนะครับก็คือหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอยาวนะครับต่อเชื่อมระหว่างตัวมาตรวัดกับตัวหน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับก็จะเหมือนกับตัวซีรีส์3นะครับที่จะทำการเปิดตัวใหม่นะครับที่มีภาพหลุดออกมานะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยดีไซน์ 3 ก้านนะครับ multifunction การดีไซน์ช่องแอร์ต่างๆนะครับยังเหมือนกับ BMW รุ่นปกติทั่วไปนะครับไม่ได้มีความแตกต่างสักเท่าไหร่คอนโซลเกียร์ตรงกลางนะครับก็เป็นคอนโซลเกียร์แบบเดียวกันนะครับพร้อมกับปุ่ม iDrive และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยความที่เป็นทรง Gran Coupe นะครับตัวนี้ฝาท้ายจะเปิดแบบ fastback นะครับก็คือจะยกกระจกด้านหลังข้างบนออกมาเลยนะครับเมื่อขนของนะครับก็จะสามารถขนของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับพับเบาะหลังก็จะสามารถขนสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมดของตัว All New BMW i4 รถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นที่ 3 ของค่าย BMW นะครับ ซึ่งต้องมารอรุ้นราคานะครับของตัว i4 ตัวนี้ว่าจะมีราคาเปิดตัวออกมาที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นรุ่นที่นำเข้าจากประเทศจีนเหมือนกับตัว iX3 ซึ่งอันนั้นจะได้สิทธิภาษี 0% นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีราคาที่สูงกว่านั้นนะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไป ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร เดี๋ยวผมจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ